ไอ้เหี้ยไหนๆก็ไหนๆละอะไหนๆก็จะเข้าละเล่นเล่นเพลินจนไม่ได้อัดคลิปเลยสัตว์เวลแปดสิบแล้วอะเข้าเกาะใหม่ขออัดสักหน่อยว่ามา ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องน้องกรมิกะนะครับในการเปิดเซิร์ฟวีทำให้กูไม่แหลกกันสักทีไอ้เหี้ย
โห
แล้วพอไม่แหลกมันเป็นเกมที่สนุกมากฮะ เกาะร้ายแรง เป็นป่ามึง
โอ้นี่ไงไซรัปเนี่ยแหละที่ซื้อขาดำกับไอเก็บโปะ
โอ้โหลดแล้ว อืมไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเรือปลอมไอ้สัตว์
มามาขาดำขาดำ พี่เบิร์ด
เรือบก
เอาลงไงอะ
เฮ้ย ถอยหลังได้ปะเนี่ย
ลงไงอะ
ช่างมันเถอะปล่อยไว้งั้นแหละ
เฮ้ยหันได้นะไอ้สัตว์ อ้าว
ทางเข้าไหน
เพลงมอนฮันขึ้นแล้วนายเหี้ยอย่างเงี้ย
เรือ เรือปลอม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันขับได้จริงนะเฮ้ย กูไม่ล้อเล่นนะมันขับได้จริงไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อ
เนี่ยทางขึ้นอยู่นี่ ไป
อ๋อเนี่ย
เมืองเลยเป็นเมืองเลย
หมู่บ้านไงหมู่หมู่บ้านอูซบอะ
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
โอ้โห
สปาวกันเลย
ตรงไหนสปาว
เฮ้ยกูไม่ได้ล้อเล่น
ลงมาจากเรือได้แล้วพี่
โอม
เออ
พี่อยากขับเรือแบบนี้ในมอนฮันมานานแล้ว
ลงมา ลงมาสักที
ไม่อยากขับเออเรือมอนฮันนะ
เออซันจิขาดำอยู่ไหน
เวลไม่ถึงนะเวลไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเรือบกไม่อยู่จริง
พาไปเอาขาดำ
อย่างน้อยนั้นก็ในเกมนี้แหละไอ้เหี้ย
ขาดำมาตรงไหน
นั่นดิไม่รู้นะ
มาแล้ว ไอ้นก
อันนี้โกคู
นกกูกูอยู่ไหนฮะ
ทรงผมโกคู
อึดมาก ขอขาดำก่อน
ไม่รู้อะขาดำอยู่ไหนไม่รู้อะ
นกกูกูอยู่ไหนอยู่นั่นโอเค
รู้ รู้แค่ว่าอยู่ในเกาะได้แหละ
เฮ้ยนี่ไงก็เปิดก็เปิดคลิปด้วยด้วยเกาะนี้แล้วก็จบคลิปด้วยการตีลิงไง
เฮ้ย
โอ้
แล้วก็ตายกันหมด
เออ เฮ้ยต้องได้ดิ เฮ้ยกูลืมเรื่องเพลงไปเลยลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยปิดก่อน
โอ้มีบอสว่ะ
มันก็ต้องมีไปทำอะไรอยู่แล้วไอ้น้อง
มาชิมกันดีกว่ามา ไปคฤหาสน์
หาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นหาขาดำ
ไอ้นี่ไงนี่นี่นี่เรา quest บอส
หา
quest บอสตรงนี้
หาหาขาดำก่อนวะ ชาร์ก โพส
quest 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 บอสเวลร้อยสิบ
อะ
quest บอสเวลร้อยสิบ
โอ้ เดี๋ยวนะชาร์กโพสนี่คือไปเกาะไออาลองปะ
น่าจะอาลอง
อาลง
อาลองอะ
ฮัลโหล
ชอบว่ะ เกาะมันสวยดิอ่ะ
เกาะโลลองอะพี่
โอเค
กูสาไม่พูดผิดแล้วนะ
ทุกคนทุกคนต้องโดนกูล้อแค่นั้นแหละดิดๆอะ
ขาดำอยู่ไหนอะ
นั่นเนี่ยไม่รู้มันบอกว่าอยู่เกาะไซลับอะในทิวโลมันอะ
แล้ว แล้ว แล้วแล้วซันจิมันไม่ได้อยู่ธนาคารเย็ดเข้เหรอวะ
ก็ว่าอยู่ทำไมมันอยู่ตรงนี้อะ
เออ แอบอยู่ตรงไหนอะแอบเกี่ยวข้าวอยู่เหรอไอสัตว์เดี๋ยวก่อน
นี่อะไรอะ
ไอ้ตรงนี้อะไรอะ
หลบอยู่ในพุ่มหญ้าปะเนี่ยไอเหี้ยซันจิ
เลเวลแปดห้า ตีอะไร
มีอะไรให้ตีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่เห็นมีอะไรให้ตีเลยตรงนี้
เวลแปดห้าเหรอไอเหี้ยเวลแปดสี่ไอสัตว์
แปลก
ไม่จริงหรอกมันต้องมีให้ตีสักอย่างแหละ อาจจะเป็นยอดพุกยอดนู้นก็ได้นะ
ๆทางลับป่ะน่ะ
เนี่ยแอบซ่อนไหม
เก็บโปะไม่ได้ดิขั้นต้นเกมแม่งกระจอก
ใจเย็น
คำดาวคำดาว
Calm down bro แอบตรงไหนสักที่นึงเฮ้ยกูเหยียบอากาศกูเก็บโปะไอ้เหี้ยเปล่าหรอกบั๊กเกมไอ้สัตว์
อืมอยู่ตรงนี้
อันนี้มันเป็นบ้านของ ใช้ชื่อบอสขึ้นโน
เห็นได้ไงวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นูโรไพเรต
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ
ใครวะเฮ้ยโอม
เอาไม่ใช่เหรอ
อะ
โอม
อะไรอะไร
อะไรเจออะไร
กรงเล็บว่ะ มึงว่ากรงมึงว่ากรงเล็บนี่ของหมัดไหม
เอ้ย มันร้อยสิบน่าจะใช่นะ อ้าวเดี๋ยวมิกาเจอได้ไงโอ้มันอยู่ตรงนี้เหรอ
มึงเจอใครอ่ะ
เจอเจออะไรไม่รู้นอนนอนเจ็บ
เอ้ยคนนี้สอนสอนดาบคนนี้สอนดาบ
ไอ้เหี้ยแล้วสอนหมัดกูอยู่ไหนอ่ะ
อ่าไม่รู้
อันนี้มันบ้านของเพื่อนอูซอฟใช่ปะ
โอ้ สองสี่กู
ใช่ปะ
อ
ถูกปะถูกคนปะไอ้เหี้ย
ี
น่าจะใช่นะ
บ้านของแฟนโอโซ เรียกแฟนเลย
ใช้คำว่าแฟนได้ไหม
อ่ากิ๊กกิ๊กกันมันกิ๊กกันอยู่
ไม่ได้
เอ้าแล้ววันซอสสไตล์แล้วกูใส่ตรงไหนอ่ะ
โดนของแอฟริกา
ไม่เห็นมีเลยวันซอสสไตล์
มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยซันจิมึงมีอยู่จริงปะเนี่ย
คีโมเออ เกมคีโม มีแต่เรียนดาบเพื่อน
เฮ้ย
มันมี มันบอกว่ามันอยู่เกาะไซลับอ่ะก็ไม่รู้อยู่อยู่ตรงไหน
ก็อาจจะมีแหละแต่อยู่ไหนแค่นั้นเอง
เกาะไซลับ อันนี้เกาะไซลับใช่ไหม
มันก็เป็นปกติ
นั่นแหละเกาะไซลับ
มันก็เป็นปกติของแมปนี้ไม่แมปแนวนี้ไม่เหรอ
ก็จริงที่มันชอบซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เออซ่อนทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์เอ้ย หัวน้ำเงินน้ำเงินตรงนั้น
อะไรอะไร เอ้ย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 
เออเออเออใครอ่ะ
เก็บโปะแน่นอน
มึง มึงเป็นใคร
หมัดเมาเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยหัวร้อนใครวะหัวร้อน
นี่ ใส่เลยสกายวอล์ก
เออเออเก็บโปไอสัตว์
โอมบนอากาศ
อย่า แปดร้อยเอาไป
อืม
โอ้ย
เลย
เฮ้ยไปแล้วโอมไปแล้วพี่โอมไปแล้ว
ห้า เอาละเอาละ
ไปแล้วเอา
เอาละ
ตรงนี้น้องสาว
อืม
ไหนไหน
เอาละ
ไม่ไม่เรียกน้องมาซื้อ
ที่ที่เสียตังค์ที่เสียตังค์ไอ้ที่เสียของอัพ stamina มานานได้ใช้แล้ว
เฮ้ยมันโดดได้ไม่จำกัดเลยเหรอ
stamina ไง
อยู่บนอยู่บนต้นไม้วะ
เอาละถ้าเกิดมึงให้กูทำแบบนี้แล้วก็มันต้องยอดไม้สักยอดหนึ่งละกูดูละ ไอ้เหี้ย แล้วซันจิมาทำอะไรบนยอดไม้วะไอ้สัตว์ หามะม่วงเหรอ หาหามะม่วงทำอาหารเหรอ
เออดูขออนุญาตขออนุญาตดูอีกรอบ
มันจะไม่ใช่สันติ
แป๊บนึงนะขอขอขออนุญาตดูให้แน่ใจอีกรอบก่อน ไม่แน่มันอาจจะอยู่ภัตตาคารก็ได้ หรือไม่ก็เกาะอาลอง
น่าจะอยู่ภัตตาคารแหละ
สรุปว่าอยู่ภัตตาคารเยเคแล้วตรงนี้คือซื้อเกแล้วตรงนี้คือแค่ซื้อเก็บโปะหรือเปล่ามึงจำผิดไหมเนี่ย
ถ้างั้นผมจะเรียนดาบ
งั้นนั่นแหละดูก่อน เอาละนะ ใช้ สี่พันแปด โก Learn Fighting Style You will need <laughs> มันอยู่ภัตตาคารเราอยู่ภัตตาคาร
นั่นไงไอ้สัตว์
เรียนดาบดีกว่างั้นแหละ
โอเคอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นได้เก็บโปะเว้ยดีอยู่
ได้เก็บปลูกกับได้ท่าดาบมาแล้วไม่ต้องกลัว
เรียนดาบดีกว่า ลาทิ้งก่อนสักครู่แล้วกัน
เรา เฮ้ย รี stat เหรอ
เออรีสแตทละ
รีแล้วเออไม่ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเออตอนกูจะใช้ดาบมึงยังห้ามกูอยู่เลยไม่ไหวแล้วโอม
อ้าวงั้นอัพคืนเลยร้อยแปดสิบไหนมานี่ดิ
เอ้
ได้
เหี้ย
ยมันต้องอย่าง
เลยพูดอย่าง
อะไร
นี้มันต้องอย่างนี้ดิลูกผู้ชายหนุ่ม
นี้ พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้
เออมันจะมายอมอะไรครึ่งครึ่งกลางๆซุนโกคูให้เฟซอะไรกูวะ
มา เล่นกันได้วะ
มามาไอ้หน
กัดฟันเล่นก็ไดู้วะ
เล่นดาบใช่ไหม
นาลูแบนดิต
เล่นหมัดนี่แหละ
มาดิมาไอสัตว์
นี่คนละทิ้งไปก่อนยังไม่น่ามาพูดน้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยละทิ้งอะไรไม่ได้รี stat ไม่ถือว่าละทิ้งเว้ย
เฮ้ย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 ดูดูดูไปใช้ดาบเว้ย
กูเขาเรียกชิมไอ้น้องไม่เรียกใช้
ใช้หมัด ยิงซะเยอะเลยนะ
ชิมเยอะอะไรวะกูแค่หยิบออกมาลองฟันดูมันแรงไหมท่านเองแหม
ไม่ไหววะตีไม่เข้าเลยวะไม่ใช้ดาบตีไม่เข้าเลย
ชิบหายแล้วกูเวลแปดสิบห้าแล้ว มัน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 ไอ้นี่แล้วอ่ะ
น้องสาวพี่ว่าเรากลับเกาะเหอะ เราอยู่เกาะนี้ไม่ได้วะ
กู
แม่งรับ quest ไม่ได้แล้ว quest เปรต
กูกลับไปเกาะไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ กูหาทางกลับไปเกาะลิงยักษ์ไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่ผมได้พี่ผมได้
แล้วแล้วกลับมารับพวกกูด้วย
โอ้ยเหี้ย
เอ่อภัตตาคารยิเคอยู่ทางไหนนะไปทางไหนไปยังไง
เออเราไปเอาก่อน
คิดยังไงกับการไปเอาท่ามาก่อนวะ
คิดเป็นความคิดที่ดีเลยพี่ผมไม่ไหวกับหมัดแล้ว
ที่ดีไหมเป็นความคิด
ตีมันไม่เข้า สุดยอดมันสุดจะทนเลยสุด
มันชื่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวในแมปในแมปนี้ภัตตาคารมันชื่ออะไรอะ
บาลาติเอ ไอแลนด์
ใช่ไหมใช่มันใช่ไหม
เบ เบเต ใช่ป่าวะอันนี้ป่ะ
บาลาติเออร์
เดี๋ยวพี่จะลองไปตามนี้มันเป็นของเวลอะไรของเวลอะไรเออของเวลอะไร
อ่าใน วิกินี้มันไม่บอกอ่ะ
เห็นไหม
ก็น่าจะต่อจากฉลามแหละ
โอมปะ มันถึงเวลาไล่น้อง
อะไร
เอาภัตตาคารยึดเข้ไง
เปลี่ยนชื่อมันเลยมันไม่รั่ว ผมขอไอ้นี่ก่อนขอไอ้นี่ก่อนขอขอขอ quest นี่ก่อน ขอ quest นี่ก่อน ขอ quest นี่ก่อนขอ quest นี่ก่อนช่วยผมก่อน
ฮะพี่เดี๋ยวพี่ต้องงมแผนที่รอแป๊บนึง
อืมกูอ่ะหลานโซโลลูกเดกูไอ้น้อง
ลาโซวัต
ไอ้เหี้ยจะถึงจะถึงไหมเนี่ยไอ้สัตว์มั่ว
มั่ว มั่วไปใหญ่ ลาโซโลลูกเด็กกู
แค่ แค่คิดก็นึกไม่ออกแล้วไอ้สัตว์ว่าจะไปถึงที่หมายได้ยังไง
อืมกูอ่ะลูกทัตสึมากิกับโซโล
โอ้ยใช้พลังจิตแล้ว
ไอ้เหี้ยสองสองสองเรื่องเลยเออ
มันมีทรงผมหัวโล้นนี่เลยนะ
เออ
ถ้ามีขวานจะใช้ขวาน ผมละทิ้งเลยหมัดอะถ้ามีขวาน
นะวางวางแมปไว้ตรงไหนวะ
โอเคเสร็จละอ่า เสร็จ
มิกะให้แมปมาให้พี่มายังนะ
ยัง
อ๋อขอแมปออกไปตามความเชื่อว่าอาจจะเป็นทางนั้น แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือเสียเวลานะไอสัตว์ แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่า set spawn ไว้ตรงนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยเลวิฟุตพี่วัดหนึ่งพันเมตรตรงไป
ทางเนี้ยนะ
มาผมขับเองมาเลวิฟุต เลโก้
ไปไปไป
ขับไงวะ
ลูกเน็กซัสหรือหลานซีโร่นะ
กูนอนรอเลย
ขอชิมสิผลนี่หนึ่งพันนี่
เอ้ยเอาเออ
ไม่ไม่ไม่ชิมไม่ชิมดูเฉย
เฮ้ย
กูลำกุนคาแมรอเลยมา
น้องออยจะบินไปถึงแล้วหรือเปล่า
เกมสนุกดีนะโดยรวม
ชอบภาพ
เออชอบภาพสนุกถ้าถ้าได้ถ้าถ้าได้เซิร์ฟแบบ
มาก
ไม่เละไม่แหลกอ่ะสสนุกแน่นอนแบบเนี้ย
ลื่น คิดถึงคิวโฮมากเลยอะแต่ไม่
เล่นเล่นได้เพลินๆเลย
เกมนี้ค่อนข้าง casual เทียบกับแกนพีท
เล่นง่ายกว่าเนาะง่าย
เพลินๆ
ง่ายกว่าเยอะแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะเลือกเล่นกันง่ายกว่าด้วย น่าจะน่าจะจบไว
ใช่ เกมนี้เวลเวลตันสำหรับตอน
ตอนนี้สองร้อยนะ
เนี้ยแค่สองร้อยเอง
เออต่อไปน่าจะมีคอนเทนต์ในทะเลเนาะเพราะว่าเรือมีเลือดด้วย
อืม
ปีเจ้าทะเลแน่ๆเลยอ่ะ
คิดว่าเดี๋ยวมันคงเอาเจ้าทะเลมาโลกสองแหละ
อืม <laughs> โลกสองเลยเหรอ
อืมเหมือน Blox Fruits อะ
เอ้ยโอมพี่เห็นอะไรอยู่ลำไรเหมือนบ้านเลย
น้องอยู่ก่อนไหนน้องอยู่ก่อนไหน
ลำไรลำไรนี่
แต่ว่าถ้าถ้างั้นมึงก็ต้องรีสายไปลงไอ้นี่นะชาร์คพาร์คว่ะ
อ๋อ
เกาะอาลองไง
อาลอง
มนุษย์เงือกอะที่มีขาแต่ตัวเป็นปลาที่ลูฟี่วาดอะ
เอ๊ะ อะไรอ่ะ ผลกระจก
โอ้โห ใช่เหรอพี่ว่าล่องหนไหม
ไหนอันไหน
มันมันใสกิ้งเลยอ่ะ
เอาว่าล่องหนล่องหน
เออ ล่องหนแน่นอนนะโง่ๆอย่างเงี้ย โยนลงทะเลไหม
เดี๋ยวไปรับนะน้องสาว
ทิ้งเลย ไว้ให้ปลากินไป ไป
เอ้ยไหนๆก็มาแล้วมีอะไรขายมีอะไรซื้อบ้างวะ
อืมฝากดูด้วยเผื่อมีดาบดีๆขาย ไม่น่ามี
อาจารย์เอตัวเองมีดาบ
โอ้มีเว้ย
อะไรอ่ะชาคาตนะเยนเค
ชาร์คคาตานะเหรอ
ราคาห้าร้อยนะครับน้อง
เท่มาก
เมื่อก่อนนามินี่ใช่ไหม
ไม่ซื้อหรอกใช่ใช่ใช่
โอ้ถูกอยู่ถูกอยู่
เฮ้ยสร้างตี้หน่อยผมหาใครไม่เจอ
เออว่ะลืมไปเลย
ไงสร้างแล้วน้องสร้างแล้ว
ตัวตีออกเฮ้ยหวัดดีพวกซาซิมิทั้งหลาย
ใช้เวลเท่าไหร่
เฮ้ยโอ้กูอยากชิม
ไม่ได้เลยปะเนี่ยเอ้ยร้อยสิบ
อยาก อยากชิมอาลองว่ะมึงนะ
เกินไปพี่เกินไป
อร่อยดี
โดนมันยำมาดิ
ไหนวะ โอ้ยทุ่ง
อยู่ในเสื้อมั้ง
บอกว่าทุ่งนาเฉยกู
มีสีฟ้าเหรอไม่มีสีฟ้าให้เอาเลย
เฮ้ยโอม เฮ้ยกูมีจักระโอม
กาย
กูวิ่งบนน้ำ
เพอเจอ เพอเจอ
ไอ้เหี้ย เซลกูเสีย เซลกูเสียกูเลี้ยวไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
น้องสาวมาขับพี่ไม่รู้อ่ะพี่เวลเจ็ดสิบแล้วมันให้มาก่อนอย่างเดียว
นี่ไงพี่ผมเจอแล้วนามิ ไม่ใช่นามินามา นามา
นามา
ไอ้หน้าหนังหมา
ปานามาไอ้เหี้ย
ว่าไงหน้าหนังหมา
มันหนังหมาจริงๆด้วย
ไปชิมสักนิดดีกว่าพี่ไปไปไม่ไหวว่ะ
นามายังไม่
ขอเลย
เวลร้อยเจ็ดสิบ
ได้เหรอ ขอเข้าไปดู
เวลร้อยเจ็ดสิบพี่เบิร์ด
ขอขอเข้าไปดูหน่อยดิเอาไม่ได้เลยเหรอ งกขนาดนั้นเลยไม่ถึงก็คือก็ไม่ให้เลยเหรอ
โอ้ว่ะ
แย่ว่ะแย่ว่ะ
ไอ้เบิร์ดไปไปไปเกาะเราอยู่แล้วหามาจากเกาะ
คนเรา
มาตาคารยึดขี้
คนคนสวยมักใจร้ายอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูหลอนเว้ยโอม
ตามา อะไร
กูเห็นพระอาทิตย์อะไอ้เหี้ยแล้วข้างหลังเป็นเมฆวะกูเห็นเป็นหน้าเด็กเว้ยเทเลทอบบี้อะ
หนัก
ทิงกี้วิงกี้
หนักมาก
ดิฟซี
ดิฟซี ลาลา
ลาลาโพ
โฮ
โอ้ย
โอ้ย แม่ง
ไม่ไหว ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
รั่ว
โอ้ย
อ๋อกันแหลกเหรอก็คือถ้า ไม่ได้ เข้าใกล้เกาะมันก็จะไม่โหลดทรัพยากรเกาะเลยก็เห็นเป็นแค่ลางๆอย่างนั้นไหม
อย่างนั้นก็ดีนะถ้าเกิดว่าอยู่ในเซิร์ฟแบบ
ใช่
วีอย่างเงี้ยเพราะว่าว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในเซิร์ฟแบบรวมอ่ะมันจะโหลดหรือเปล่า
เอฟ พี เอส กูเหลือห้าสิบแล้วนะงง
ผมเหลือยี่สิบเก้าแล้วพี่ มันจะแตะสิบแล้วเนี่ย
ไม่แตะสามสิบแล้วพี่ ประจันพิกเซล
ว้าว
อืมพระจันทร์แบบ
มันยิ้มด้วยอ่ะเลือดไหลมาจากปากด้วย
มันยิ้มด้วยมีเลือดไหลจากปากกูว่าแล้วไอสัตว์โซอีเตอร์
<laughs> อือหิววิญญาณเลยอ่ะ
มากะ
อย่างนี้ต้องลำ
เออนั่นอะไรอ่ะ เห็นเหมือนกูไหมโอม
เห็นพี่อะไรบนนั้นอ่ะ เอ้ยนั่นนั่นนั่นเรือ
เหลือ
เรือใครอ่ะ
เรือที่น้องทิ้งไว้อ่ะ
ผี
โอ้
อ๋อเรือ
โอ้ยสัตว์หลอนเลยสัตว์เดี๋ยวก็จะเจออะไรแปลกๆ
นั่นไงชื่อเจ้าของ
อืม อ้าวไอสัตว์ขับเพลินจัดต้องเลี้ยวทางนู้น
<laughs> ทางนี้เหรอไอ้กอนนี่เหรอไม่ใช่ดิ
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
พี่จะทะลุไปเลยเหรอพี่ <laughs> เกิน อ้อมดิอ้อมอ้อม
อ๋อไม่โอมมันคือที่นี่แหละ
ใช่เหรอ
เอออันเนี้ยคือที่นี่เลย
ไปงั้นเราก็ต้องกำมัด ฟาร์มไปก่อน
ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองขึ้นขึ้นขึ้นเกาะดู
ว่าไปอัพสเต็ปไม่ได้
ไม่แต่เราจะไปภัตตาคารยึดขี้
มันมันอยู่หลังเกาะนี้หรือเปล่า
ภัตตาคารยึดขี้นะ
เออ
ชื่อ
ได้ปะน้องสาว
<laughs>
พี่พี่จำได้ว่าพี่เล่นสักแมปหนึ่งอะแล้วพี่จำได้ว่าแบบ ไอเชฟบนเรือมันแบบเก่งเกินไปอะพี่เลยเรียกมันแบบภัตตาคารเย็นเคแทนบาราติเย่อะ
ก็ก็ก็น่าจะแกนพีชแหละ
โอ้ยจะรู้
เออใช่ไหมแบบพี่แบบสู้สู้
ขาดเย็ดเค
สู้สู้เชฟมันไม่ได้แล้วเชฟแม่งเก่งจัดอะ แล้วตอนนั้นพี่หัว
ใช่ปะวะ
แล้วพี่แบบมี
ผมว่าเราต้องเวลร้อยสิบก่อนนะพี่ว่าเราฟาร์มแป๊บเดียวก็ร้อยสิบแล้วนะ
แล้วพี่ ใช่แล้วพี่ก็หัวร้อนไว้แล้วก็มีคนถามว่าแบบพี่อยู่ที่ไหนพี่เราภัตตาคารเย็นเค
แล้วก็ติดมาโดยตลอด
เออถ้าพี่ไปไม่ผิดเราจะเจอแบ็คเล็กเราจะเจอซันจิโอม
โอเค
แต่ถ้าพี่ไปผิด
ก็คือผิดนั่นแหละไอ้สัตว์ สองคนนั้นอยู่ที่ไหนกันอะ
อยู่บักกี้รอน้องสาว
บา
เวลเจ็ดสิบจะได้ไปตีเอนเชียนกอริลลา
กี้ บา เดี๋ยวก่อนนะ
กำลังเติบโต
อยู่บากี้ ว่าผิดละเอานะ บากี้อยู่ตรงนี้เท่ากับว่า หันฟืบ โอเค ทางนั้น ไอ้มึงขับเลยวะมึงขับทำไม
ผมขำที่เราต้องมามั่วไปเนี่ยแหละ
ไม่
แม่ง
ไม่มั่วไม่มั่วมีแผนที่จริง
โอ้
ๆมึงมึงมึงคิดมึงคิดว่าพี่ ดาวสุ่มเหรอ
ใช่
อ๋อ อ๋อมึงมึงคิดว่ากูพูดไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่
ขอเหี้ยแล้ว
จะเห็นได้ไงวะ อ๋อมีแบบใช่ไหม
มีแมปมีแมปแป๊บนึงนะ
พี่พี่เบิร์ดมีเข็มทิศที่จะไปหันตามใจเขาอะ
อ๋อนึกว่ามั่ว
นะ
นึกว่ามั่ว
หยิบขึ้นมาทีนะแล้วเวลาเวลาเวลาเปิดมันต้องหมุนมั่วๆไอ้สัตว์แจ็คสเปโร่ก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ย
แจ็คสเปโร่ตึนดึนตึนดึนดึนตึนดึน
อยู่ แป๊บนะ ไอสัตว์นั่นไงเขาโอ้ยโอ้ย
เอสเปรสโซ่
อ๋อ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 จากอ๋อโอเคตรงไปแล้วถึงแล้วนี่หว่า
พี่เราจะต้องไปซื้อเข็มก่อนไหม
ไม่ต้องเชื่อกูพี่เชื่อสัญชาตญาณตัวเองน่าจะข้างหน้าปะพี่เห็นอยู่แบบลิฟต์ๆด้วย
ไม่เห็น
เออเห็นแบบ
อะไรเลย
หลุดแบบหรือยังพี่
elevator ก็เหี้ยแล้วบ้า
ไปชนขอบแบบนะฮาย
ไม่ใช่พี่เห็นแบบมันมันเหมือนมีอะไรสักอย่างตั้งอยู่ข้างหน้าพี่ไกลๆไกล
นี่ไงเออว่ะเกาะจริงๆว่ะ
เช้าแล้วนะพี่
ๆใช่ไหมใช่ไหม
เรือพี่เบิร์ดเรือเรือเรือ
เรือไหนเอาละมึงเริ่มเห็นอะไรที่กูไม่เห็นแล้ว
เออ ต้นไม้ดิต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้เหรออาชีพหายอะไรสักที่ไหนเนี่ยผิดทางเหรอ
งั้นลองตรง
มั่ว
<laughs> เฮ้ยไม่มั่ว จะมั่วต้นไม้เหรอไม่มั่วดิโอม เรือเหรอ
ต้นไม้นั่นน่ะ
ก็บาลีเต้เป็นเรือไม่ใช่เหรอ
มันเป็นต้นไม้นั่นน่ะ
มึงไม่คิดว่าบนเรือเขาปลูกต้นไม้บ้างเหรอ
มันก็ปลูกส้มอยู่
เรือปลูกต้นไม้ด้วยเหรอวะ
ไอ้อันนั้นซันนี่
อ่ะก่อนแรกหรือเปล่า
เปล่าเฮ้ย
เฮ้ย บ้า
เฮ้ย
มันไม่โหลดโอ้มันยังไม่โหลดเลยมึงเห็นได้ยังไง
มั่วเลยนะ โอ้ผมเห็นเป็นต้นไม้พี่ผมเห็นเป็นต้นเป็นต้นเลย
<laughs> กูก็เห็นแต่มันยังไม่โหลดนะมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ มึง
เยอะ
แล้วกูตกมาที่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์ทางนั้นอ่ะ
มั่วมั่วแหลกลาน
เฮ้ย
ยูโม
เกาะแรกหรือเปล่าเกาะแรกหรือเปล่า
บ้ามันยังไม่โหลดมันเป็นเกาะแรกได้ไง
ขอร้องละไม่ใช่เถอะนั่นเรือใช่ไหม หวังว่าเป็นเรือเรือ
ต้นไม้เลยโอ้ ต้นไม้จริงๆ เกาะเหี้ยเนี่ย
เว้ย
เกาะผีสิงเกาะที่เขายังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่า
เฮ้ยบริษัทแมปนี้อาจจะเป็นแมปเป็นเป็นอาจจะเป็นเกาะก็ได้นะ
อาราปาเช่ พี่เบิร์ด ก่อนแรก
ใช่เออว้าว
เกาะแรกเกาะแรก
มาทำพี่
ว่าแล้วเกาะแรกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ข้างๆเกาะแรกมันมีมันมีไอเรือไม่ใช่เหรอ
โว้ โว้โว้โว้
เกาะแรกถ้าเกิดหันหน้าออกแล้วมาทางซ้ายอ่ะมันจะเป็นไอ
เอ้ย
บาราติเย่ใช่ ปะ
M I M I M I S
อ่า
C อะไรนั่นอะในแมปอ่ะ
ผมจำนกตรงนั้นได้ผมจำนกตรงนั้นได้
แป๊บนะ เอางาเอางาเอางา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะจากจากจากหัวเรือ
เฮ้ยแต่แต่ถ้าเกาะเกาะแรกอ่ะถ้าเกิดว่าตรงตรงมาเรื่อยๆจะเจอ
ก็เจอเออพี่พี่พี่ไม่ได้ขับมาสุ่มๆโอม
Black Lake Trainer นะ
ขับมาสักไกลเลย
เฮ้ย
ไกลมากเลย
เปิดเปิด map เปิด map เปิด map เอา achievement ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
เอาเอฟ พี เอส ลงอะ
Achievement
ไม่มี
เกมนี้ไม่มี achievement
ปลดล็อก
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
ปลดล็อก drop เอฟ พี เอส
แต่พอเปิดเกาะแล้วเห็นทุกเกาะเลยนะ
แหลกมากเลยตอนเนี้ย
เห็นเห็นอยู่ไกลๆอ่ะ เอ้ยเฮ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 ้ย
เออ เออเรื่องอะไร
กูเห็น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 เสากูเห็นเสากูเห็นเสากูเห็นเสากู
What you see What you
น้องเชิญเชิญเชิญตี้หน่อย
เห็นเสา กูเห็นเสาใช่แน่โอมกูใช่แล้ว อันนั้นใช่แน่ล้านเปอร์เซ็นต์
เออเออว่าเออว่าเออว่า
ถ้าไม่ใช่ให้ว่ายน้ำเองเลยเฮีย
เอ้า
เขาไม่ใช่กดลีเลย
ใช่แล้วใช่แน่โอมมีคนยืน
ไม่ใช่แน่ยืนกระโดดนั่นยืนกระโดดนั่น
มีมีคนยืนโดดอยู่คนหนึ่งไอ้เหี้ยมันยืนเดอยู่ไอ้สัตว์ยืนทำกับข้าว
สันโจ๊ะ
อืมภัตตาคารเย็ดขี้จะจนได้สมแล้วที่ชื่อนี้แหละไอ้เหี้ยถูกแล้ว
อืมเรือ นี่เรือมึงเหรอเนี่ย
อ่าอ้าว
ไม่โหลดไม่โหลด
ไม่โหลดเหรอเฮ้ย
เอาทะลุไปเลยอ่ะโอ้มาแล้ว
เฮ้ย โอ้
อ๋อเดี๋ยวโหลดแล้วโหลดแล้ว
โอ้ โหลดแล้วโอเคโอเค้
โอ ยอืมสันเจาะ
อืมไอ้เหี้ยภัตตาคารปลากระพง
มันชื่ออะไรอ่ะ ซันโดร
ซันโดร
สองพันห้าเองเออจัดเลย้แบ็คเล็ก
เอ ยไอ้เหี้ยเอ้ยจบแล้ว
โถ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 โอ้ skill โคตรเยอะเลยพี่เบิร์ด
เฮ้ยโอมไอ้เหี้ยภัตตาคารที่นี่เจ๊งแล้วไม่มีลูกค้าเลยงู
อยู่ซะหาขนาดนี้มีกูไม่ตบเลย
สมหน้าไอ้เหี้ยสองพันห้าซื้อเลยแบ็คเล็กใช้ตีน
Black Lake เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีมันมีขายอะไรอะพี่ในตรงโต๊ะเมื่อกี้
ฮะอะไร
อ๋อบาลาติเย่ไง
โอบาลเทียพูด
มึงขายเนี่ยที่ที่มึงอยู่เนี่ยนะ
จัดเลยแล้วกันนะอ่ะ ซื้อไว้ก่อน
มาทำไมอีกอะ
เอามาเผื่อผมอยากไป
พี่ดูท่ายืนดิพี่
เก่าท่าโคตรเก่าอ่ะ
อื
เตะใต้ตีน
ม อืม ก็เท่ากับว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเราก็หา log pose มันไม่เจอโอมต้องมาก่อน
ใช่
กวนตีนจัด
ดีนะที่ไม่มั่วมา